เยี่ยมบ้านผ่านเมืองคือรายการสร้างสรรค์ อนุรักษ์ช่วยกัน ผู้คนธรรมชาติเราต้องดูแล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมยุคขานดัสกรครับ
ผมดามดัสกรครับ
ในรายการเยี่ยมบ้านผ่านเมืองครับผม
โอ้โหรายการนี้
เป็นไงครับ
จะต้องไปเที่ยวไปเยี่ยมกัน
ไป
หลายๆจังหวัดเลยใช่ไหม
ทั่วประเทศเลยพี่
เหรอโอ้โหดีมากดีใจมากเลยที่ได้มาร่วมงานนี้นะครับ
โอ้โห เป็นไงครับ
ก็อยากจะไปเที่ยวไงคือไปเที่ยวทุกที่แต่วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราใช่ไหม
ฉะเชิงเทราครับพี่
อ่า เนี่ยนะด้านหลังเห็นไหม
นี่ไงข้างหลังโอ้โห้
อ่า โอ เขาเรียกว่าอะไรนะ
สวยงาม นี่ฮะ
สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ใช่ครับ
ของจังหวัดฉะเชิงเทรา
จังหวัด ฉะเชิงเทราครับพี่
อ่า แล้วหลังจากนี้ เรา
ครับ
จะไปเยี่ยมที่ไหนกันอีกอ่ะ
อ้าวเราก็ต้องไป มาเยี่ยมเมืองแล้วเราก็ต้องไปพบกับใคร พ่อเมืองนะครับ
ก็ผู้ว่าราชการจังหวัด
ผู้ว่าราชการจังหวัดพี่
โอ้โห ระวังอย่าตลก
เป็นไง แม่ผู้ว่าต้องไปคุยกับท่านผู้ว่าหน่อยเป็นไงพี่
ครับ โอ้ดีสิครับดีสิครับ
ถามไทยหน่อย ว่าฉะเชิงเทราเนี่ยแหมธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเราต้องอนุรักษ์ไว้นะครับพี่ใช่ไหม
ครับครับบ้านเมืองต่างๆเนี่ยเราจะพบกับ
ครับผม
หลายอย่างที่เราจะต้องพบเจอ
อ้าวสวัสดีครับโอ้โห
อ่า
อ้าว
ว้า
อ้าว
โอ้โห
มาทำอะไรกันเนี่ยทำอะไร
ว่าผมมารอ
อ่านั่งนั่งนั่ง
แหม
มาทำ
นั่งนั่ง
เชิญนั่งก่อน
อะไร
นั่งนั่ง
แหมนั่งคุยกัน
เดี๋ยว
ผมจะเดินผ่านไปพอดีผมนึกว่า
จะเปิดรายการไง
อ่า
ถ่ายหนังกันผมก็
เปิดรายการเยี่ยมบ้านผ่านเมืองครับ
ไม่ใช่ไม่ อ่าอ่า
รายการอะไร
เยี่ยมบ้านผ่านเมือง
เยี่ยมบ้านผ่านเมืองเชิญนั่งครับ
โอ
เชิญนั่งก่อนครับ
้
เชิญ
มา
ดีมากเลยเนี่ยจะได้
นั่งก่อนเชิญนั่งเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้คนมาท่องเที่ยวประเทศไทยกันเยอะ
ใช่ครับ
นะเดี๋ยว
ๆยามนี้ไม่ต้องไปเที่ยวเมืองนอกมันไปไม่ได้
นั่นนะสิครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยว
นั่งก่อน